ผลปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนหรือมวลชนคนเสื้อแดงได้เห็นกำพืชหรือสันดานอันโดยแท้ของคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นแค่นักธุรกิจ มาทำการเมืองคุณทักษิณไม่ได้อินไม่ได้มีอุดมการณ์เรื่องประชาธิปไตย อะไรเลย ก็พิสูจน์ได้เห็นชัดวันที่คุณทักษิณมีอำนาจในตอนนี้แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าคุณทักษิณยึดเอาประโยชน์ส่วนตัวและก็ครอบครัว มากกว่าอุดมการณ์ ทางการเมือง หรือจุดยืนทางการเมืองในเรื่องประชาธิปไตยที่หลอกคนเสื้อแดงมาโดยตลอด จากกรณีที่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ได้ตั้งคำถามว่าพรรคการเมืองกลับใช้วิธี หมอบ สยบเอาใจ ผู้ออกใบอนุญาตที่สองเพื่อแก้ปัญหาส่วนตัว แล้วก็เพื่อให้ตัวเองและพรรคพวก ได้เป็นพระท่านหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าพระท่านรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งทางการเมือง มีอำนาจวาสนามีเงินทอง แล้วก็เพื่อให้ พรรคตัวเองเนี่ยได้เปรียบทางการเมือง ผมคิดว่าสิ่งที่ คุณปิยบุตรพูด ก็คงจะหมายถึงคุณทักษิณ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเพราะว่ามีการปิด มีการเปิด ดีลลับทางการเมืองระหว่างคุณทักษิณ กับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วล่ะ แล้วก็มาสรุปในตอนเลือกตั้งปี 66 เสร็จครับ ซึ่งเป็นการ ดีลลับทางการเมืองแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นการหัวอำนาจทางการเมือง ซึ่งคุณทักษิณก็ ใช้วิธีการเหยียบบ่ามวลชน ข้ามหัว ประชาชน เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและก็ครอบครัวครับ ต้องเรียนว่า เรื่องนี้เราไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคุณทักษิณจึง สยบยอมหรือศิโรราบ ต่อกลุ่มอนุรักษ์นิยมเพราะว่าคุณทักษิณได้บทเรียน ช่วง 20 ปีที่ผ่านมา คุณทักษิณก็แข็งข้อกับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ต่อต้านต่อสู้ กับกลุ่มอนุรักษ์นิยม ในที่สุดก็พ่ายแพ้ไปแล้วก็หนีออกนอกประเทศแบบหัวซุกหัวซุน ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ได้มีโอกาสกลับมาประเทศไทยโดย ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว กลับมาแบบเท่ๆ ก็ถือว่าเป็นบุญอันล้นพ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะให้ คุณทักษิณ ไปแข่งข้อไปสู้กับ กลุ่มอนุรักษ์นิยม เจ้าของใบอนุญาตที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ทำครับ เพราะการที่จะอ้างว่า ตอนนี้ ต้องเข้าไปสู่อำนาจรัฐก่อน เพื่อมีอำนาจรัฐแล้วก็สามารถจะทำอะไรก็ได้ ก็น่าจะเป็นเหตุผลหรือคำพูดที่แบบเท่ๆพูดแบบเอาหล่อ พูดแบบให้ดูดีทั้งที่พรรคเพื่อไทยและก็คุณทักษิณก็เข้าสู่อำนาจรัฐ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาแล้วครึ่งเทอม ก็ยังไม่เห็นพรรคเพื่อไทยนำเอา สัญญาประชาคม ที่ใช้หาเสียงในการเลือกตั้ง ออกมาใช้เลย นโยบายทางการเมืองหรือจุดยืนทางการเมือง เกี่ยวกับมาตรา 112 เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบนิรโทษกรรม รวมไปถึงกฎหมายประชามติ ไม่เห็นพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยขยับอะไรเลย ทุกอย่างก็ปล่อยไปตาม ความต้องการของกลุ่มอนุรักษ์นิยม อันนี้ไม่นับเรื่องที่จะเปลี่ยนโครงสร้างสังคมอะไรก็แล้วแต่ละ นั้นยิ่งเรื่องใหญ่เรื่องยาก แล้วก็เชื่อว่าคุณทักษิณไม่ทำด้วยซ้ำไปครับผลปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทำให้ประชาชนหรือมวลชนคนเสื้อแดงได้เห็นกำพืช หรือสันดานอันโดยแท้ของคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นแค่ นักธุรกิจ มาทำการเมืองอะไรที่ได้ประโยชน์กับตัวเองก็ทำ อะไรที่ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ทำ คำนึงถึงกำไรขาดทุน เหมือนกับการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์อะไรหรอก สิ่งที่เกิดขึ้นในการปลุกระดม ให้คนแสดงออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นภาพลวงตา คุณทักษิณไม่ได้อินไม่ได้มีอุดมการณ์เรื่องประชาธิปไตย อะไรเลย ก็พิสูจน์ได้เห็นชัดวันที่คุณทักษิณมีอำนาจในตอนนี้แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่า คุณทักษิณยึดเอาประโยชน์ส่วนตัวและก็ครอบครัว มากกว่าอุดมการณ์ ทางการเมือง หรือจุดยืนทางการเมืองในเรื่องประชาธิปไตยที่หลอกคนเสื้อแดงมาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้ไม่ทราบว่า มวลชนของคุณทักษิณมวลชนคนเสื้อแดง ตาสว่างกันแล้วหรือยัง